พี่น้องเอ้ย
งามเลยจ้า
เต็มอีกแล้วมา หนึ่ง
อุ้ย อู้
จากยังเป็นยังเลยบาดเอ้า
อะโลอะเล นี่
อ่อนๆเอ้ย
อุ้ย
นี่ข้างใน
มาพี่ อุ
อุ่นข้างในเต็มเล้ย
ย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มาพี่น้องมื้อนี้กะ มาตามหาเห็ดขมเหรอค่ะ หลงหลงจังไดผู้มาพออันปลาหน่อไม้ไฟ เอ้าพี่น้อง รุ่นกันค่ะ แต่คือสีหมานหลายอยู่
ครับสวัสดีครับมาพอเขาเผาพอดีพี่น้อง
โอ้ย
นี่ งามเฮียง
จ้ะ
หลายพร้อม
โอ้ยเต็มเลย
อืม
กำลังขึ้นใหม่กันอุ๊ยห้อยเพิ่นเอาไปก็มีตัว
นะ
เออนี่ดิ ห้อยเพิ่นตัด คือสิมาเอาเถือเดียวแล้วคือ ตัวนี้คือสิเถือสองจ้ะ
เนียน อู้ตังผุนหมูยางงามเลย
เบิ่ง เข้าได้บ่นี่ อู้ตุก อืม
อืมถึงถึงกำลังแตก
โอ้ตุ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  งามเฮียงจ้ะพี่น้องอู้ย
ถึงกำลังแตกโอ้ขากล่องก็หัก
เดี๋ยวเอาถึงก่อน ใส่
เอามือถือเอาบัด
ใส่งานโดน ใส่งานโดน โอ้ยมื้อนี้คือสิจะค่ะพี่น้องแบบว่าเลี้ยวไปรอบๆหลายแง่ว
มีหลายก่ออยู่
ได้รุ่นแบบอันนี้เลยจ้ะ
ดิถึงถึง นี่
อ้วอ้วเลยพี่น้องมา
จังสี่เขาง่ายเนี่ย เฮ้ย กล่องขอบนี่ เอาภาพด้วย เอา
สวัสดีค่ะเนาะ ก็ถือผลใหม่ค่ะพี่น้อง
เนียน
เพราะว่าดินยังเปียกอยู่ ฝนทางนี้ก็คือสีแห้ง
ไปพระท่านถือเคสขมอยู่พี่น้อง พอตัวนี้ก็เอาก่อนเลยแหละ
ลงลงมาได้นี่พ่อแม่นหยัง
ลงทางมาเธอแหลกเนาะ
มาจะได้จึงมาถือกล่องหินกล่องดินกล่องทราย พี่น้องเอ้ย ยังว่าเพื่อสิไปหอดมองหาเห็ดแต่ละเทื่อโอ้ยทางพุ่นเอาจะได้ล่ะแบบงามเนาะ
คุณดิ ทั้งไหน บ่เห็นแล้ว ตัดมาโหลด
เดี๋ยวคอยไปมองที่เห็นจ้ะ อ๋อ ปาดพี่น้อง
จึงพึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
งามคักจ้ะ นี่ หน่อใหม่ทั้งผีจะได้จังมีแต่คุยหมด
หน่อไม้มันหวาน
โอ้ย เบิ่งยาตัวนั้นเพิ่นอู้ยางงาม
คุณได้คุณได้ทางนั้น อู้
กำลังขึ้นใหม่ก็มี ไป ไปเขาทั้งคุณ
มา ฮะ
มันจะเอาตัวใดก่อน
นี่เอาคางพี่ก่อน
แม่นบ่บ่แม่น
แมนหักไปแล้ว
ข่อยหักไปแล้ว เออเดี๋ยวไปเขาทั้งคุณจ้ะ มาอย่างปิ
นะ
โอ้ยพี่น้องงามงาม
นี่
ไอ้ ได้ยังไง
งามอีหลีเอา นี่ข้างในก่อน
โอ้ย ถือพ้นไม้พอดีเลยเนาะ
เห็นยังเอาหมดครับพี่น้อง
อ้าว <laughs> ได้มาแล้ว
ไปมาแล้วเลือกบ่ได้
มาจ้ะ
บ้านเฮาคือกัน หายังพอได้ก็
โอ้ยแบบงามจ้ะ
หาเอา โอ้ย
อ่อนบ่ มาพี่ มีแต่น้อยใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เอิดเข้ามามุงนี้เห็นแต่จะเลย จะจังจัง
โอ้ย
นอนเหล่ๆเลย
นอนเลยเลย
<laughs> สีม่วงสีม่วง สีคือมังคุดเนาะ
บอกแล้วว่านอนเลยเลย
มึง
อีพี่น้อง
โอ้
ถอยถอยเอาไปเพื่อนเนี่ยไอ้
ย
สัตว์ปะ
เอา
เออ โอ
ปุ่นทั้งในเต็มเล้ย
ย
ปุ่น เออ
ซัวคัก เปาะเปาะเปาะเลย
ไปมือนั่นปอกนี่หึ
บอกแล้ว
บ่ อุ้ยอะนอน อยู่ไหนเนาะ นอยางงามเลย
ให้หลัดตัวใด
อันนี้ ตัวนี้เอามีดปาดเอา
โอ้ย
นั่นละ ปาดเลย อือ ถือฝนไม่อวบคัก
โอ้ย เบิ่งยาพี่น้อง
หนึ่งก่อเดียว
งามคักขนาด
สองก่อ
พี่เอาใส่ตาเหลียวน้ำเนาะ
เมียน
โอ้ยมื้อนี้มีแต่อวบๆเลยเด้อบาทนี่ ไปจ้าไปโต
ยังเหลืออีกจักก่อสองสามก่อครับพี่น้อง แต่ก้อนนี่บ่ทันคัก เนาะ
โอ้ย เหงามืด
มันเหงาหมดเลย
โอ้ยเจ็บงามมาก
โอ้ยังงามอยู่
อุ้ย หลายนำ
ปาด
เบิ่งหยาดกันขึ้นอยู่พี่น้อง เด้อเดี๋ยว ขอเอาไม้ออก
อื
เปิดพี่น้อง
ม นี่
สะท้อนแดดนะเด้อจ้ะทางนี้ โอ้ย เต็มกอเอเล่
บางกอเพิ่นก็เหงาไปหมดเลย
ออกบ่ อุ้ย
ต่อไปก็รุ่นนอมัน เนาะ
จ้ะแม่นพี่น้องคันแม่นฝนตกก็ได้ลุ้นนอล่ะค่ะ คันแม่นเฮ็ดบ่ทันออกเนาะ
ฝนก็ทำนายยามใดก็บ่ตกยามนั้น <laughs>
<laughs> ปานนั้นว่าฝนสิดีสิอันนี้
ว่าสิได้เล่นน้ำในสงกรานต์เพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ยได้เล่นแดดคักๆนี่แหละ
ได้เล่นหลัง หลังฝน
<laughs> เห็นพูดพูดพูด
ห้อยเพิ่นหักไปคือกันเด้อจ้ะนี่พี่น้องส่งๆเพราะว่า ได้แต่อันปรุงขึ้นไหม
พี่ พี่ พอได้อยู่พอได้อยู่ก่อน อู้
อู้ ว้าวว้าว ใช่
ถึง ละ
ช่วงเขาก็เอาป่ายเนาะ
เนียน
ตรงข้างขามก่อน
หลายจนได้เลือก <laughs> พี่พี่ ทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก่อน ไปก่อน ก็สิง่าย ไป โอ้พี่น้องจ้ะ เอ้ย
หลาย
แม่นมาทันซ้ำก่อมือนั่นเลย
แมน ก็เดียวไฟสี่
<laughs> ก่อมือนั่นก่อเดียวเดี๋ยวเป็นหาบเนาะ
แมน
โอ้มันแตกไหม แตกไหมเนี่ยหมองเพิ่นหักไปเนาะ
นี่ดิอันหนึ่ง ถือ โอ้ก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวงา มงามเลยจ้า
เต็มอีกแล้วมามาทางพี่ก่อน
โอ้ย แบบอวบเลยอ้าย
เนียนนี่
โอ้ย นี่
โอ้ย
พี่น้อง เฮ้ย มาน มาแล้วสิมานนี่นี่ โอ้ย เอาได้หมดเด้อจ้ะนี่
เนียน
เพิ่นบอกเพิ่นหักไปแล้ว
เป็นหักป้ายออกเพื่อก็
แม่นจ้ะ
แตกปั๊บหลุด
คุณน่ะคุณน่ะเอาตัวคุณก่อน
เฮ้ย
แบบไง
อุ้ยแบบเงาอีก
อืม
นี่ เงาอีหลี
พี่เบิ่งกัน โอ้ แบบนี้นี่ได้แบบคักเลยเด้อค่ะพี่น้อง
แมน
มันมันไล่ง่าไล่ง่าไล่ง่า
นั่นนั่น
<laughs> ไล่ง่า
เอา
มีของแถอีกเลย
นะ
เออ
นี่ของปลอม
เอออันนี้ยังจิบจิบอยู่
พี่พี่ฮักฮัก
ไปไปไป
นี่นี่ฮักในแหนงคน เห็นบ่แหนงใหญ่ๆบังหนึ่งนั่นละ
มาจ้ะมาทางพี่อะ
ไป
สิกึกกึกกักกักในเด้อจ้ะพี่น้องในกอไผ่เนาะ
เงิน
นี่
อู้
มันแถให้อยู่นี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอามีดข่อยอยู่ไส
นี่ หุ่น
เอาไหมเนี่ย
โอ้ยปาดไปบ่มีดมานำ เงึดไหล เอา น้องงามสวยๆเลย
เอ อ
ครับ
พี่น้อง นี่
พี่อีกอู
เบิ่งตัวนี้กันนะ
้ ปัดสุดยอดปัดพี่
อลังการนี่ อุ้ยอวบแห้ง
ยาวเป็นแขน อ่อนๆเอ้ย
เฮ้ย ไปจ้ะไปก่อปุ้ยก่อไม้
นั่นดิ
เฮ้ย
อันนึงข้างหลัง
โอ้นี่
พี่อันนั้นเนาะ
โอ้พี่
นั่นละ
โอเคเอ้ยพี่น้อง
เลี้ยวไปก็ได้ก็มีแต่จังๆเลยบาดนี่
แต่ลุ่นทุกซอสทุกก้อทุกหมองเลยจ้ะ
อู้ แม่นแต่ก้อนนี่บ่บ่คักปานใดเนาะ
นอนอุ่นนอใหญ่
ไอ้น้อยไง
บ่คักแต่นอใหญ่
อุ้ย
เห็นบ่
แตะนะ
คัน
เอา บ่คักแต่เราใจเลย
อืม
แต่ก็ข้างล่างนี่เอออะปีดอะปาด
อ่ะปีดเลยนะ
อะปีดเลยแล้ว
บอตัวนี้มันไง
พูดพูดพูดถึงถึง
นี่เห็นบอนี่นี่
อุ้ย
ระดับสองที่ละอายยืนอยู่นั่นละระดับสองแมนยืนนิ่งๆแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไว้ วัดแต่น้อย
ปีดอ่ะปีดอ่ะปีด
ปาดเลี้ยงกันเลยได้บาทนี่ วัดแต่น้อยทั่ว
โอ้ย เรียบร้อย
สิบ่ได้เป็นหาบอีกที <laughs>
โอ้ยเหลียวเบิ่งเหลียวน่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็น
ท่านยัง
เอา
ข่อยมื่น
เออเออเออ
ข่อยมื่นข่อยมื่น โอ้ย
อย่ามือนแห้งเด้อ
โอ้ย ดีนะฝนมันตก
ตามกันกิ่งลงโพนเลยเลยนี่
<laughs> ดีนะฝนมันตกมันบ่ไง
อู้ถ้าผุนคืองามแต่ขากล่องกับบ่มี
โอ้ยมาพี่
หนึ่ง สาม
นอสีดำๆอีกแล้วได้นี่
แม่น
<laughs> แถวนี้บ่เขียว
หุ่นทั้งในก็มีอีกเลยพุ่น ได้บ่
โอ้ย โอ้ยตัวนี้แม่ แม่เอ็ดเอ็ด
เนี่ยปื้อปื้อ
อืม
เอ็นเอ็นคือว่าปื้อปื้อเด้อ
<laughs>
หุ่นทั้งในทั้งใน
โอ้ย
หุ่น
ออกนี่ล่ะออกเออ
หุ่นทั้งในเห็นบ่ แม่นได้ตัวนั้นนอมันเด้อ
นอนอไหน
เออปีมันบังมันบัง
ข้างในไอ้ไอ้
เออ ยกเข้าไป ยกเข้าไปอีกก้อนใหญ่ๆพุ่นอีก
ก็พี่
เออนั่นละ หากันเลย
โอ้ย
เออ
ได้บ่ฮะ อืมได้
หนึ่ง
อุ้ย อู้
จากยังเป็นยังเลยบาดเอ้า
อะโลอะเล นี่
คักเลย อู้ถูต้องพุ่น
อันใหญ่เนาะตัวนั้น
อันไง
ไปโอ้ไปทางนั้น
คือพอขางพุ่นไปขางพุ่นเมียง
บ่
ว่าสิ
เพราะว่าเขาจะไปก่อนนี้
อ๋อสิไล่ก็พี่ก่อนเถอะ มา
ก่อนนั้นเลยเรียบร้อยแล้วตัวนี้
ไปครับ อู้ยาวหมด หมด หาอันงามเพิ่นก็มีอยู่นี่อู้
เยอะแยะ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง
มาพอได้จะได้ พอกันโดยบ่ได้นัดหมาย
<laughs> วาสนาสิมาได้อันนี้
<laughs> สิได้บายเฮ็ดในเพิ่นบ่
อืม
มันได้ทางไหน งาทั้งเทิงนี่ก็ได้นี่อู้งามงาม
ไหน
นี่ คุณดิอันนึง นั่น
อีปาด พี่น้องเบิ่ง จังเลย
มาคนเดียวเลย
เอาคนเดียวตัว มันเขามาอยากเนาะ
นี่สิเลาะมึงทั้งสี่แล้วสิ
โอ้ย เอ้ยไปขอก่อผุนแห้งแต่จังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เปิด มีแต่นอยใหญ่ๆอวบๆจ้ะ โอ้ย โอ้ย หาบ งานนี้มีหาบ อุ้ย กำลังปรุงแซวเลย
หลายหลายหลาย หลายเยอะเลย
เต็มเลย
หักเด้อสังที
เออหักหลด
หักใส่กันพี่น้อง
เอาใหญ่ๆเด้อไอ้อุ้ยไอ้
หัก
อันนี้นอใหญ่อยู่ทั้งนั้นเอาเดี๋ยวสิทายให้หัก ฟังหนึ่งเด้อเอาเลย
โอ้ย
ละ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> หักเลยเห็นอยู่ เอาง่ายแน่เนาะ ทางนี้ จังเลยพี่น้องเต็มเอเล่บิเตนอยอวบยิ่งใหญ่จ้ะ
อืมกดกระโบลงแน่น
สุดยอดนี่
ไปพอแล้วครับพี่น้อง ถือว่าหมาน
ถือว่าแล้วหมาค่ะ
<laughs> ถือว่าหมานแบบฟุกๆมาหาเห็ดขม
จ้ะ แต่มาพอปลาหน่อใหม่เนาะ
แมน
อันนี้เป็นไฮไฮอ่อยไฮหยังสักอย่างอ่ะพี่น้อง
แมนให้อ่อยให้มั่นเพิ่นเนาะ
จ้ะเขาหลงปลาเขามา
แมน
ทำจริงเลยแหละ อ่ะเบิ่ง โอ้ยหนึ่ง โอ้ย หมานอวบอวบงามๆคันแม่นบ่มีห้อยเพิ่นหักไปก่อนนี่เนาะคือจังสิจังแฮง
แมน
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ แหนงใหญ่อวบใหญ่เอาง่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระบาสวิตเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยหมาน
หลงทางมาพอของดี ครับพี่น้องแมนเป็นป่า
เป็นป่าเลย อืม
บางคนเพิ่นอาจสิว่ามาจูดไว้อีกโอ้ยบ่แมนเด้อพี่น้องเห็นบ่
โอ้ย บ่
ทางพุ่นจูดทางพี่เขาก็จูดคือกัน
มันมันเขาทำความสะอาดแบบใดเขาก็บ่ฮู้เนาะค่ะแต่ว่าเฮามาคือว่าเฮาหาจังซี่เฮาก็
แมน ทำความสะอาด
เห็นหม่องใดเฮาก็แวะ
แมน
ไป มา
เขาก็บ่อยากให้หกสวนเพิ่น
มันเป็นยูคาเลย
แมนเป็นตออยู่คา
นี่
ฮะ
โนอีหยัง
นอหยัง
โนห
บ่แมน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับนน้อยเขืองบ่ <laughs> น้อยหยัง
รู้แต่รู้แต่ว่ามันเป็นหน่อมันก็เหมือนหน่อไม้นะ
ไปสิพาพี่น้องตามล่าหาเห็ดขมบัดนี้
จ้า
สิได้พ่อแกงสิได้พ่อดอกบ่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ